สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ทำให้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเมื่อเข้าสู่โลกออนไลน์ และสิ่งนี้เป็นเหตุที่ทำให้หลายคนกล้าทำสิ่งที่ปกติแล้วไม่กล้าทำในชีวิตจริง มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Online Disinhibition Effect นะครับมีคำ effect ด้วยมันก็จะแปลว่าการเปิดเผยตัวเองเป็นตัวของตัวเองแต่มากเกินไปนะครับ Online Disinhibition Effect เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ยุคที่มีเว็บบอร์ดกระทู้ฟอรัมกระดานสนทนานะครับเช่นอย่างพันทิปนะหรือว่าเว็บบอร์ดฟอรัมอื่นๆนะในสมัยที่ผมวัยรุ่นอยู่เนี่ยนะครับ ผู้คนก็จะเข้ามาถามกระทู้ใช่ไหมแล้วก็มีคนมาตอบกระทู้นั้นซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเราที่รู้จักหรืออาจจะเป็นใครที่เป็นนิรนามก็ได้เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเปิดเผยตัวตนนะครับแต่เราไม่ได้เปิดเผยตัวตนในเชิงของแบบ positive นะเราไปเปิดเผยตัวตนในเชิงของความรุนแรงเช่นเราเป็นคนก้าวร้าวมากขึ้นเมื่อเราอยู่หลังแป้นคีย์บอร์ดเมื่อเราอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเราแสดงอารมณ์หรือว่าความคิดเห็นที่มันรุนแรงเราใช้ภาษาที่มันหยาบคายนะครับหรือว่าเราวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเราแสดงความคิดเห็นบนโลกสาธารณะโดยที่ไม่เกรงกลัวใครเลยสาเหตุที่เรากล้าทำเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนที่เราจับโทรศัพท์มือถืออยู่หรือว่าเรามีคีย์บอร์ดอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าในพื้นที่เชิงกายภาพเนี่ยมันเป็นของเราใช่ไหมเราอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่โรงเรียนเราอยู่ที่ห้องนอนเราอยู่ในโลกส่วนตัวนะแต่ตอนที่เรากำลังพิมพ์แชทหรือว่าเราแสดงคำพูดวิพากษ์วิจารณ์หรือเราเปิดเผยความก้าวร้าวรุนแรงใส่ลงไปในโพสต์ในอะไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่ามันปลอดภัยแต่จริงๆแล้วมันไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคนที่เขาได้รับข้อความนะครับเขาไม่โอเคด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะมีการโต้เถียงการทะเลาะวิวาทนะครับหรือว่าการตามสืบให้เจอว่าไอ้คนโพสต์นี่คือใครเอฟเฟกต์มันจึงเกิดขึ้นในลักษณะของผลกระทบจากโลกออนไลน์แล้วก็กลับเข้ามาสู่โลกของความเป็นจริง
โดยสิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาของพฤติกรรมเหล่านี้นั่นคือ
จริงๆแล้ววิธีแก้มันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางว่าเราอย่าใช้หรอกวิธีแก้เนี่ยจริงๆก็คือกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับ เวลาที่เราก้าวร้าวรุนแรงหรือว่าลามปามหรือว่าเป็นตัวของตัวเองมากในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยผลกระทบมันจะตามมาสู่ที่โลกกายภาพอยู่ดีนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็ตามความไม่พอใจความโกรธความรู้สึกไม่ยุติธรรมหรือว่าความรู้สึกอะไรก็ตามที่ไม่ดีเนี่ยนะครับพยายามแก้ในโลกของความเป็นจริงเพราะว่าเวลาที่เราไปเปิดเผยพฤติกรรมที่ไม่ควรทำแต่เราดันไปทำในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับเอฟเฟกต์มันจะรุนแรงมากสมมติว่าเรามีปัญหากันเพียงแค่เพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนนักศึกษามีปัญหากับเพื่อนนะครับในระดับอุดมศึกษาถ้าเราแก้กันเองเนี่ยเราคุยกันตรงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปด่าบนอินเทอร์เน็ตนะเราไม่จำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์แบบสุดลิ่มทิ่มประตูบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยปัญหามันจะแก้ง่ายแต่ Online Disinhibition Effect เนี่ยมันสูงมากเพราะว่าบางคน ไม่พอใจในที่ทำงานเอาไปโพสต์ระบายเอาไปด่ามันจะลามปามไปถึงชื่อเสียงขององค์กรชื่อเสียงของเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ที่สุดแทนที่มันจะจบง่ายหรือแทนที่มันจะเกิดขึ้นในระดับโรงเรียนในระดับที่ทำงานในระดับองค์กรเรานะครับปัญหาแค่นี้นะมันคุยกันได้แต่พอมันออนไลน์กลายเป็นว่าไฟมันลามทุ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นปัญหาที่มันแก้ได้ยากลงเพราะว่ามันแยกไม่ออกระหว่างโลกกายภาพกับโลกดิจิทัลของความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอะไรก็ตามอย่าเอาไปลงที่ออนไลน์คำวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมก้าวร้าวที่รุนแรงอย่าคิดว่าไม่มีใครมองเห็นเรานะอย่าคิดว่าเราใช้บัญชีอวตารแล้วไม่มีใครสืบเจอนะครับสืบเจอเดี๋ยวนี้ดิจิตอลตำรวจไซเบอร์ทำงานได้ง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าเราใช้บัญชีออนไลน์บัญชีอวตารไปวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงไปติเตียนรุนแรงนะครับไปกล่าวโจมตีอย่างรุนแรงไปแสดงความเป็นตัวตนตัวเราอย่างเต็มที่เลยเราอยากจะด่าเราอยากวิจารณ์ใครเอาแบบให้สุดแบบตัวเราเลยเปิดเผยตัวเองให้มันสุดๆแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เราได้เป็นตัวของตัวเองไม่ได้นะครับในชีวิตจริงเราพึงรักษามารยาททางสังคมเราพึงรักษาน้ำจิตน้ำใจใช่ไหมเราพึงรักษาความสัมพันธ์มันมีมูลค่ามากกว่าความจริงใจที่เราอยากจะโพสต์ด่าเอาไปนะ บางทีความจริงใจเนี่ยมันก็กลับมาทำร้ายเราตัวเราเองโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ไม่มีใครชอบฟังคำตำหนิบนพื้นที่สาธารณะเราเจตนาอยากจะวิพากษ์วิจารณ์มันมีเอฟเฟกต์ที่กลับมาเสมอครับมันก็จะเกิดความแค้นการขยายความโกรธที่ไม่จำเป็นนะครับ
Online Disinhibition Effect เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เราขาดความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งอาจทำให้เกิดผลกระทบด้านลบที่นำไปสู่การใช้ความรุนแรง หรือการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ได้ ทางที่ดีเราควรมีสติรู้เท่าทัน และตระหนักว่าทุกการกระทำบนโลกออนไลน์มีผลกระทบต่อผู้อื่นเช่นเดียวกับในชีวิตจริงนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ Cyber Alert ระวังประกาศรับสมัครงานนักอ่านหนังสือเสียง อ้างตัวเป็นบริษัทนายหน้ารับสมัครงานที่ไหนได้เป็นมิจฉาชีพ ทั้งตั้งชื่อเหมือนบริษัทจริง ขโมยภาพมาลงใหม่ให้เหมือนเพจจริงเป๊ะๆ แต่เมื่อกดไปดูที่ความโปร่งใสของเพจ พบว่าเปลี่ยนชื่อมาหลอก เห็นเพจแบบนี้ต้องระวังอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาตรวจสอบที่ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์